ได้ไปหาขัวหอยไต่แมงกินูนกินติ คือเก่า พวกใส่เบ็ดกบก็ไปหาใส่เบ็ดกบ คือตาสินนั่นแหละ <laughs> ใส่เบ็ดกบเอาเมียไปนำ สมพ่อเมียเพิ่นคือกบนั่นแหละ <laughs> ต้องคือฮิปโป <laughs> เดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์แล้ว แต่กี้มันเป็นแบบนั้น เดี๋ยวนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว ฮิปโป จั่งซั้น ทุกข์คือเก่าเด้อ หลายๆคนที่เฮาได้ยินได้ฟังมาในการอธิษฐานขอนั่นขอนี่ โอ้โห จักสิสุดหม่องใด เออ วัตทาน วัตทานเขาต้องอธิษฐานนะ ว่าเพิ่นสอนกัน เออ อธิษฐานว่านี่ ขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าร่ำรวย เป็นผู้มีอายุยืน เป็นผู้ปราศจากโรคภัย เออ ให้เป็นผู้ชนะมารทั้งปวง ให้เป็น โอ้โห เกิดภพใดชาติใดขอให้มีความสุข ขอให้มีความสมหวัง เกิดภพใดชาติใดขอให้พบพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ ป๊าดโธ่ ก็สิเกิดอยู่แม้สิเกิดไปพบเฮ็ดหยัง ก็สิขอไปเกิดภพ มันก็บ่มีความหมายได้ไปเกิดภพก็เลยเนาะ เออ บ่จำเป็นต้องไปวางซั่นดอกเด้อ เออ ตั้งแต่กี้โบราณพาว่ามาจั่งใด คอยพบเมืองแก้ว คอยแคล้วบ่วงมาร พบปราสิอาน ซุมื้อนี้มันคนประสาทหลาย มันเลยแต่งหลายขึ้นหลายขึ้น เออ คำอธิษฐานแม่งยาวเป็นหน้ากระดาษ ย่างหนีกินแมงเด้ว่ะ เขาใส่บาตร เออ คาพี่แหม หลายอ่านมาอยู่ซั่น ป๊าดโธ่ ย่างหนีซ้ำ พุ่นเอาใส่ผู้สุดท้าย <laughs> ดีบ่ดีผู้สุดท้าย ยี่สิบหกองค์เฮาอยู่นั่น มันยาวขนาดไหน เขาบ่เอา <laughs> นั่นได้กิน กินยากกินเย็นปานนี้เนาะ จั่งซี้ก็มีเด้ เขาก็หัวซื่อๆแล้วก็ไปเลย ขำ อ่านบักยาวโลด อุทิศบุญก็คือกัน ไล่มาเบิดเอาโลด ลุงศรีลุงมา แม่ใหญ่สามันน่ะไล่ไปเบิด อุทิศบุญ อุทิศบุญแล้วแล้วยังมาอ่านคำอธิษฐานอีก ป๊าดโธ่ว่า กูกินแมง กูกินยากปานนี้ <laughs> เข้าใส่ท้องปมือนี่ <laughs> คือเขาล่ะ มาเลยล่ะ จั่งซั้นก็มี อันนั้นหลงผิดเด้อ อธิษฐานขอนั่นขอนี่ มันบ่แปลว่าจั่งซั้นเด้ คำว่าอธิษฐานบารมีนั่นน่ะ อธิษฐาน มันแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ปรารถนาด้วยการกระทำ มันบ่ได้แปลว่าไปนึกเอาให้มันเป็นไปแบบนั้น เอาจั่งซี้โลดเฮา ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เราบ่ต้องไปกังวลในอนาคตดอก ปัจจุบันคือลมหายใจนี่ รู้เท่าทันปัจจุบันนี่ เออ อนาคตสิเป็นใดก็ซ่างแม่งตั๊ว เออ ตัดออกเลยแหม อันนี้ไปอธิษฐานขอนั่นขอนี่ ก็ไปขอร่ำขอรวยอยู่ แล้วก็ขอเกิดพบพุทธศาสนาทุกภพทุกชาติไปพะนะ ยามใดมันสิเข้านิพพานนี่ เพิ่นสอนให้ไปนิพพาน เพิ่นสอนให้ดับความปรารถนา เพิ่นสอนให้ที่สิ้นสุดด้วยตัณหาและอุปาทาน เพิ่นบ่ได้สอนไปแบบนั้นเด้อ จื่อไว้นะไผก็เลย ขอหลายๆเนี่ย พวกปล่อยปลากันโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ปล่อยปลาทำให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ว่าซั่น เออ ส่ำนี้กูก็สมบูรณ์พอแฮงแล้ว กูบ่อยากไปอีก กูบ่อยากไปสมบูรณ์ในชาติหน้า เออ ปล่อยนกปล่อยปลานี่ เออ ปล่อยนะปลาลงสู่แม่น้ำใหญ่ เออ ทำให้อันอุดมสมบูรณ์ชีวิตไม่ไม่ขัดข้องฝืดเคืองทุกภพชาติซั่น ปลาตัวยังสิเกิดอยู่